ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ลูกเป็นโจรเพราะใคร ทุกคนเข้าใจตรงกัน บ้านเมืองมีขื่อมีแป หมายถึงพวกเราทั้งหลายอยู่ภายใต้กฎหมาย ใครกระทำความผิดคิดร้าย ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ยกเว้นเด็กและเยาวชน อายุไม่เกิน สิบหก ปี กฎหมายคุ้มครองอยู่ ในสังคมปัจจุบัน แก๊งและก๊วนป่วนเมือง ออกมาสร้างปัญหาสังคม ในขั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตามที่ได้เกาะติดอยู่ทุกวัน ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มเด็กที่ไม่รักเรียน พ่อแม่ไม่เอาใจใส่ดูแล ปล่อยให้ออกไปร่วมแก๊ง ก่อความเดือดร้อนอย่างที่เห็นอยู่ กฎหมายในมือตำรวจที่พอจะจัดระเบียบเด็กเกเรเหล่านี้ ก็พอมองเห็นได้ แต่ขาดความเอาใจใส่ ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างจริงจัง อ้างโน่นอ้างนี่ เหมือนเจตนาปัดความรับผิดชอบ ทั้งๆที่เหตุเกิดหน้าโรงพัก ตำรวจไม่รู้ไม่เห็น แก๊งเด็กเกเรลูกตำรวจที่เป็นข่าวใหญ่โต ทำให้พวกตำรวจโรงพักอรัญญประเทศนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะเป็นที่รู้กันทั่ว พื้นที่นั้นมันคือที่มาของคำว่าแก๊งลูกตำรวจ ไปทำชั่วที่ไหน พ่อก็อาศัยอำนาจตามไปปิดคดี ทั้งๆที่เป็นผลกระทบรุนแรงในสังคม ที่ปรากฏให้เห็นทุกเรื่องที่ไปก่อเหตุขึ้นมา พ่อกูช่วยได้ เดี๋ยวพ่อเคลียร์ให้ แก๊งลูกตำรวจที่ว่านี้ มีเด็กและเยาวชนไม่รักเรียนเข้าร่วมทีมเติบโตขึ้น กลายเป็นขบวนการก่ออาชญากรรม ไม่ต่างกับแก๊งมิจฉาชีพมืออาชีพ พ่อเด็กเกเรจะออกมาบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น นิสัยโจรของลูกที่ร่วมกันก่อเหตุชั่วร้าย คนเป็นตำรวจเป็นพ่อของลูก เป็นหัวหน้าครอบครัว ระดับมืออาชีพรอบด้าน บ้าไปแล้ว ที่ไม่เคยแว่วข่าวแก๊งลูกตำรวจ คือลูกตัวเองเป็นโจรหัวหน้าแก๊ง ในพื้นที่รับผิดชอบของเขา หรือเป็นสายเลือดเกาะกรรมร่วมกันมาก็ไม่รู้ ครับ เหตุเกิดครั้งนี้ เราโยนความบกพร่องของการออกกฎหมาย มาบังคับใช้เช่นนี้ จึงเป็นที่มาของปัญหาทั้งหมด ต้องแก้ที่กฎหมาย เป็นที่เข้าใจกันได้อยู่บ้าง ที่คิดกันได้ แต่แก้ไม่ได้ เพราะเหตุใดก็เป็นที่รู้ในหมู่นักกฎหมาย ลองหันไปมอง หาทางนำกฎสังคม หายไปไหนหมด ช่วยกันผลักดันให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ออกมาร่วมรับผิดชอบด้วยกัน ดูแลไม่ให้ลูกเป็นโจร ตั้งแต่เยาว์วัยได้ไหม สุคนธ์ ชัยอารีย์ กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน